Like Skechers, you like me, my Gucci shoes. I'll buy you the best.
รายการนี้แต่ไปด้วยคำหยาบคาย ทั้งหมดทั้งเพนะก็ไม่เหมาะสม
ยินดีต้อนรับทุกคนกลับสู่ช่องจิ๋มโพแดงอีกเช่นเคยนะจ๊ะหรือว่าอีกครั้งเนาะวันนี้เรามากับเกมเหมียวของ cq9 slot นั่นเองนะจ๊ะเกมนี้เคยทำการรีวิวไปแล้วเนาะมาในทุนตอนนี้ก็ หกร้อยสามสิบ เกือบ หกร้อยสามสิบ บาทเนาะถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคนเพิ่ม bet ไปที่ สิบ บาทนะทุกคนเกมนี้นะคะขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาทเองเนาะทุนน้อยก็เล่นได้นะคะ ทุนเยอะๆก็เล่นได้เหมือนกันนะทุกคนเกมนี้ราคาเดิมพันสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะคะ ถือว่าคนมีทุนเยอะก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะคะ คือราคา bet เขาเรียกอะไรแบบกว้างขวางมากเลยนะหนึ่งบาทก็เล่นได้พันห้าก็เล่นได้แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีสักกี่คนที่จะเล่น bet ที่พันห้าเนาะเอ่อตอนนี้เรา bet กันอยู่ที่สิบบาทนะโหเข้ามาถึงสี่สิบบาทเลยนะทุกคน bet อยู่ที่สิบบาทถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะมาแบบรีบมารีบไปเนาะเอ่อได้หรือว่าไม่ได้คือจะได้รู้ๆกันไปเลยนะคะเขาเรียกอะไรรอดจะรอดหรือร่วงเออโอเคมาแบบเร็วๆเนาะทุกคนราคา bet อยู่ที่สิบบาทถือว่าสูงมากเนาะเกมนี้นะคะสาเอ่อจะต้องสะสมให้ได้ scatter ทั้งหมด หก ตัวนะคะ ถึงจะเข้า free game หรือว่าโบนัสเกมนั่นเองเนาะถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเอ่อเกมอื่นเนาะแค่สี่ตัวก็ถือว่ายากแล้วนะคะ เกมนี้ตั้งหกตัวเลยนะ แล้วก็เวลาเข้าใน free game ก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับโจ๊กเกอร์สล็อตเนาะจะต้องหมุนให้ได้ตัวเท้าแมวให้เต็มหน้ากระดานนะโอเคเข้ามาอีกสองบาทเนาะเสียดายเว้นไปหนึ่งแถวนะไม่นั้นได้เต็มหน้ากระดานไปเลยเนาะ จะเป็นอารมณ์คล้ายๆเหมือนโจ๊กเกอร์สล็อตเนาะเวลาเข้าเออเขาเรียกอะไรเวลาเข้า free game เนาะจะต้องสะสมให้ได้เท้าแมวเต็มหน้ากระดานเนาะแล้วก็จะมีโอกาสให้เราสะสมทั้งหมดสามครั้งเนาะถ้าได้เอ่อเท้าแมวมาหนึ่งครั้งตัวโอกาสของเราก็จะเพิ่มเต็มไปอีกรอบหนึ่งนะคะก็จะมีสามโอกาสเนาะถ้าว่าไม่ได้ในสามโอกาสนั้นก็จะจบ free game ไปนะคะแต่ว่าถ้าว่าได้ภายในสามโอกาสนั้นก็จะสามารถที่จะหมุนได้เรื่อยๆจนกว่าตัวเท้าแมวจะเต็มหน้ากระดานเนาะแล้วแต่ละเท้าแมวก็จะมีเขาเรียกอะไรสัญลักษณ์เอ้ยไม่ใช่สัญลักษณ์เขาจะมียอดเงินอยู่ข้างในนะคะก็จะบวกกันไปเรื่อยๆเนาะเราเพิ่มราคา bet ไปที่ยี่สิบบาทเลยทุกคนถือว่าสูงมากเลยนะกับยอดเงินที่เหลืออยู่แค่สี่ร้อยกว่าบาทนะคะแต่ว่าเออเล่นแบบ เออเขาเรียกอะไรราคา เอ่อยอดเงินรวมของเราอยู่ที่สี่ร้อยเองนะคะแต่ว่าเรา bet กันอยู่ที่ยี่สิบบาทก็คือถ้าว่าได้โบนัสแล้วรับประกันว่าจะเป็นโบนัสก้อนโตนะคะแต่ถ้าใครอยากจะเล่นแบบสองบาทห้าสิบแล้วก็สามารถเล่นได้นานๆก็สามารถเล่นแบบนั้นได้เลยนะคะแต่ว่าอันนี้เรามาแบบรีบมารีบไปเนาะถ้าว่าได้โบนัสแล้วจะเป็นก้อนโตแน่นอนเนาะแต่ว่าถ้าเล่นสองบาทห้าสิบถ้าว่าได้โบนัสแล้วมันอาจจะไม่ใช่ก้อนโตขนาดนั้นเนาะแต่ว่าเราเลือกที่จะเล่นแบบนี้แต่ตามใจใครชอบเล่นแบบไหนก็สามารถเล่นแบบนั้นได้เลยนะคะ โอ้โหแหม่มมาอีกแล้วจ้าหกบาทเนาะ bet อยู่ยี่สิบบาทถือว่าสูงเหมือนกันเนาะมีความเป็นไปได้สองอย่างนะคะความเป็นไปได้ที่หนึ่งคือหมดตูดความเป็นไปได้ที่สองก็คือโบนัสแตกแล้วก็ได้กำไรมาเยอะๆเลยนะนี่กด double click รัวๆเลยนะทุกคนหวังว่าเราจะเข้า free game ในราคา bet ที่ยี่สิบบาทเนาะถือว่าจะถือว่าโอกาสของเราที่จะได้ big win คือสูงมากนะคะเพราะว่ายอดเงินเดิมพันของเราสูงเนาะแล้วก็ตัวรางวัลก็จะขึ้นอยู่กับยอดเงินเดิมพันนะคะยอดเงินเดิมพันเยอะก็ได้โบนัสเยอะแต่ถ้ายอดเงินเดิมพันน้อยโบนัสก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ เหลืออยู่ ร้อยยี่สิบ บาทเองทุกคน โอ้โห จะหมดตูดหรือเปล่าว่าวันนี้จะเกลือล้วนๆหรือเปล่า กดไปรัวๆเลยจ้า ไปกันต่อเลยเนาะ อุ๊ย วายมานะได้ K แทนนะทุกคน ได้มา ร้อยเก้าสิบสอง บาท แค่ตัว K ก็ได้ ร้อยเก้าสิบสอง บาทเลยนะ เพราะว่าเราราคา bet อยู่สูงมากอะตอนนี้ โอเค ได้มาอีกสี่สิบ บาทเนาะ ยาวแถวหนึ่งเลยนะคะ จากแถวแรกจนถึงแถวสุดท้ายเลยนะคะ โอ้โห เข้ามาอีก สามร้อยกว่าบาทตัว K อีกแล้วจ้า สามร้อยแปดสิบสี่ บาทถือว่าเยอะมากเลยทุกคน เพราะว่ามันเยอะจริงๆเลยนะ มันแบบเต็มแถวแล้วก็เพิ่มตัว Y เข้าไปอีกนะ ตัวสัญลักษณ์ที่แพงที่สุดก็จะเป็นแมวเหมียวนั่นเองเนาะ ตัวแมวสีส้มนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่แพงที่สุด แต่ตัว K ตัวอะไรก็ได้เยอะมากเลยนะ ถ้าว่าได้เยอะขนาดนี้นะทุกคน ถ้าว่าได้แบบตัวสัญลักษณ์หลายตัวขนาดนี้เราได้มาอีก ร้อยยี่สิบแปด บาทเลยนะคะ ทุนของเรา หกร้อยกว่าบาท ตอนนี้ยอดเงินอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทเนาะ แต่ว่าหวังว่าเราจะได้เข้า free game อีกสักครั้งนะ เพื่อเพิ่มแบบเอออยากได้ big win อะ ไปกันต่อเลยนะคะ bet อยู่ ยี่สิบ บาทเหมือนเดิมเนาะ น่ากลัวเหมือนกันนะทุกคน bet อยู่ ยี่สิบ บาทเนี่ยถือว่าแบบมีความเป็นไปได้ที่จะหมดตูดสูงมากเลยนะ แต่เราหวังที่จะได้ตัว scatter หกตัว โอ้โหแหม่มมาอีกนะจ๊ะยี่สิบสี่ บาท โอ้โห ข้าว ไม่ใช่ข้าวแมว อาหารแมวเออ เขาเรียกอะไร กระป๋องอาหารแมวเออ ก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะ เอ เข้ามาอีกแปดบาทนะทุกคน อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากจะเล่นเกมสล็อตของดีอยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปเล่นสล็อตก็สามารถกดเข้าไปติดตามได้ในทุกช่องนะจ๊ะ โอ้โห ได้ scatter มาเจ็ดตัวทุกคน ใครที่อยากจะดูช่องอื่นก็มีช่องอื่นทั้งหมดมีทั้งหมดสี่ช่องนะคะ ก็จะมีแนะนำไว้อยู่หน้าช่องได้เลยนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยเนาะ แล้วก็เข้าไปรับชมทุกช่องเลยนะคะ ก็จะมีคลิปสล็อตใหม่ๆมาให้ทุกวันเลยเนาะ ตัวกระดิ่งข้างบนก็จะเป็นโอกาสของเรานะคะ หมุนไปครั้งหนึ่งโอกาสก็จะหายไป แต่ถ้าว่าได้เท้าแมวขึ้นมาปุ๊บ ก็จะได้โอกาสเต็มอีกอีกรอบหนึ่งนะ โอกาสก็จะขึ้นเต็มทั้งหมดสามโอกาสใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ไงตัวเงินยอดเงินก็จะรวมกันไปเรื่อยๆนะคะ ได้เท้าแมวมาใหม่ก็ยอดเงินทั้งหมดที่เรามีก็จะบวกเข้าไปในเท้าแมวเท้านั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็บวกเข้าไปเรื่อยๆเลย โอ้โห ได้มาทั้งหมดตอนนี้ สองร้อยสี่สิบสาม บาทนะคะ ยังเหลืออีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่องเนาะที่จะได้เท้าแมว โอ้โห เหลืออีกสี่ช่องทุกคน ตอนนี้ยอดเงินรวมที่เราได้มาทั้งหมดใน free game อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก บาทนะคะ ได้กำไรมาแล้วเนาะ ได้กำไรมาแล้ว แต่ว่าขออีกสักนิดนึง โอ้โห เท้าแมวมารัวทุกคนจะเต็มหน้ากระดานหรือเปล่า โอ้โห ได้มาทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทเนาะในการหมุน free game ของเราไปกันต่อเลยนะคะ หวังว่าเราจะได้เต็ม หวังว่าเราจะได้เท้าแมวเต็มทุกช่องนะทุกคน ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาทกำไรล้วนๆแล้วนะ กำไรล้วนๆขาดอีกสองครั้ง เอออีกสองช่องแล้วก็มีโอกาสสองครั้งนะ ครั้งสุดท้ายทุกคน โอ้โหเฉียวหัวอยู่ข้างบนนี่เองนะ ได้ยอดเงินทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาทเนาะ มาได้ทุน หกร้อย กว่าบาทนะทุกคน ได้กำไรมาล้วนๆเลยนะ วันนี้กำไรล้วนๆเลย โอ้โห ยังไม่หยุดอีกนะคะ ยังไม่หยุดอีก ยังไหลต่อเรื่อยๆพันกว่าแล้วนะทุกคน อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ของดีอยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเนาะ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย